สวัสดีทุกทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองดองกจำปาชาแนลมือนี้เฮาสิพาทุกทุกคนไปเที่ยวเมืองเฟื่อง,องซึ่งเป็นเมืองที่ถือได้ว่ามีความสวยสดงดงามทางด่านแหล่งท่องเที่ยวต่างธรรมศาสตร์ที่มีความโดดเด่นบม่ว่าจะเป็นผู้าป่าไหมทงหน้าสายนำลำเซบวกกับสถานที่ท่องเที่ยวต่าง,งๆ เมืองเฟืองเป็นอีกเมืองหน่อยหน่อยเมืองหนึ่งที่อยู่ในแขวงเวียงจันทร์ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมศาสตร์และมีตำนานสามหมื่นเมืองเฟืองที่เล่าขานกันมาแต่โบราณกาลนอกจากจะเป็นเมืองที่มีตำนานอันยาวนานแล้วยังเป็นเมืองอูเขาอปาสาวเมืองเฟืองก็ผิวงามผ่องใสหนาหักตามภาษาสาวสนบทที่มีสำเนียงเสียงปากเบาที่เป็นเอกลักษณ์ ของสนเผ่าไทยแดงสถานที่ท่องเที่ยวที่ในนำถ้าหากทานไดที่อยากจะไปเที่ยวก็จะมีวัดศิลไซยรามบ้านโนนหินแฮพผ้าทอนอคำํำบ้านนาทงพ้าตึง้งบ้านน้องเป็ดผ้าเลื่องบ้านดอนเลื่อง ผาหอยบ้านผู้เพียงฝาทองบ้านโนนหินแหง้าหลวงและทำเจียบ้านฝาหลวงฝาลังบ้านนาลังเครือนนำเลิกหมู่บ้านซาประมงบานน้านนาแซงสามมืนตูเป็นตนไปเทีย่ยวเมืองเฟื่องกับบุควลพลาดที่จะเป็นนางสมวิวแคมนำที่หาดผ้าตึง้ง มีน้ำใสเย็นดีธรรมาศาสตร์งามเหมาะแก่การลินนำที่สุดสถานที่ก็กว่างขวงห่างจากตัวเมืองเฟรรื่องกับโบไกล้เดินทางประมาณ1ิหานาทีเมืองเฟรรื่องเป็นดินแดนฟ้าทอนอคำมีธรรมาศาสตร์และทิวทัศน์บรรยากาศดีอุดมสมบูรณ์เต็ตมไปด้วยสีสันของผู้พาป่าไม้เขียวงามอุมทุมในดินแดนแห่งนี้ ยังมีวัดชินชัญรามเป็นวัดที่หลายๆคนในพากันเป็นสักการะบูชาและน่งสมาธิสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบใจทุกๆคนที่หาบชมคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบถ้าหากว่าทุกๆคนมักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่องดอกจำมปาชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเรา